กายดูยังไงไม่ได้เห็นว่าไม่ใช่เรา นะ วันวันหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าจะชี้มาที่ตัวเรา มันก็ไม่มีอะไรตัวเราที่มันเป็นก็คือเราเห็นกายนี้ว่าเป็นเรา เห็นเวทนานี้มันเป็นเรา เห็นความคิดเป็นเรา เห็น อารมณ์ธรรมะที่ปรากฏเกิดขึ้นเนี่ยเรามีความสุขอยู่กับมันเราคิดว่ามันเป็นเราสักแต่ว่าให้เห็นเฉยๆดูเฉยๆอย่างเนี้ยอยู่ปัจจุบันเยอะๆมันจะปล่อยวางแล้วมันจะเห็นว่าธรรมชาติ ธรรมชาติของตาคือธรรมชาติธรรมชาติหูธรรมชาติ ธรรมชาติของการรับรู้ก็คือธรรมชาติแต่เดี๋ยวนี้พอมันกระทบกันปุ๊บมันปรุงขึ้นมาทันทีเลยอะนะปรุง แต่เขาอยากให้รู้สึกไอ้ความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะเกิดการแยก นะ แยกกายออกจากเวทนา สักแต่ว่าแยกจิตออกจากเวทนา แยกธรรมารมณ์ ออกจาก อทุกขมสุขเวทนา มันไม่เข้าไปในมันมันเห็นสักแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติเฉยๆ เราเป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็น